สวัสดีครับผมสิงโต นำโชคนะครับ ก็ผมอยากจะชวนทุกๆคนนะครับมางาน Ook Fest นะครับวันที่ ยี่สิบห้า กุมภานี้นะครับ ไม่ได้มาแค่ร่วมงานอย่างเดียวนะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่ชอบเล่น ukulele นะครับ เอา ukulele มาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นด้วยกันนะครับ เล่นเพลง Hoo Hoo นะครับ เพลงนี้เล่นง่ายมากครับสองคอร์ดแค่นี้เองนะครับ เราจะมาเล่นพร้อมๆกันร้องไปพร้อมๆกัน เอาให้ให้มันเสียงดังๆก้องไปทั่วทั่วโลกเลยนะครับ ก็อยากให้มากันเยอะๆครับบ่ายสามครึ่งยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับ อย่าลืมมาเจอกันนะครับ มาให้หมดเลยครับ ใครก็ได้ อายุเยอะอายุน้อยมามาเลยครับ รักในเสียงดนตรีรักใน ukulele เชิญครับ
อืม
โปรดจงมั่นใจ จะอย่างไรเธอยังมีฉันอยู่